ยิ่งความฝันใหญ่แค่ไหน ราคาที่แลกมายิ่งต้องเจ็บมากเท่านั้น หากเรามองแต่เพียงความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราอาจจะท้อแท้จนหมดแรงจูงใจได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองเพียงแค่ความสำเร็จเล็กๆ เพียงแค่ปลายเท้าที่อยู่ใกล้ๆ ความสำเร็จเล็กๆที่อยู่ปลายเท้าใกล้ๆนั้น อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ให้เราค่อยๆต่อยอดความสำเร็จเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ ตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มีข้อคิดสั้นๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ ก็เป็นข้อคิดหนึ่งที่ผมคิดได้ตอนที่ผมได้ไปขึ้นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเมื่อตอนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็เป็นเวลาที่ผ่านมาหลายปีแล้ว ซึ่งเมื่อผมได้ผ่านการขึ้นภูกระดึงมาในครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกตกผลึกบางอย่างในชีวิตได้ในตอนนั้น แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราเก็บมาเป็นข้อคิดได้ ผมก็เลยเลือกที่จะเอามาอัดคลิปในวันนี้เพื่อเอามาแชร์เป็นข้อคิดให้กับทุกคนครับ เกี่ยวกับความฝันอันยิ่งใหญ่ เพราะว่าแน่นอนครับว่าการขึ้นภูกระดึงนั้นก็ถือว่าเป็นความฝันของหลายๆคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นความฝันของผมด้วย การขึ้นภูกระดึงนั้นถือว่าเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่มากๆนะ เราอาจจะพูดถึงความฝันอื่นๆก็ได้ อันเนี้ยผมพูดถึงกรณีตัวอย่างของภูกระดึงเฉยๆ เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบว่าภูกระดึงเนี่ยเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่ว่าความฝันอันยิ่งใหญ่ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไป อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่ว่าเราเอาเรื่องราวของภูกระดึงเนี่ยมาเป็นกรณีตัวอย่าง เป็นเรื่องเล่าให้ทุกๆคนฟัง เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเอามาเป็นกรณีที่เป็น case study โดยเฉพาะผมเนี่ยเป็นช่างภาพด้วยเนี่ยมันก็มีความฝันที่เราอยากจะขึ้นไปถ่ายภาพด้วยตัวของเราเองบนภูกระดึงนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเองก็เป็นช่างภาพใช่ไหมอ่า มันก็มีความรู้สึกว่านั่นคือความฝันนะ แต่ว่าการขึ้นภูกระดึงด้วยความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตร โดยที่มีระยะทาง ห้า กิโลเมตร และไม่ใช่ ห้า กิโลเมตรธรรมดา แต่เป็น ห้า กิโลเมตรที่มันไม่ใช่ทางแบบเดินราบอะครับ มันเป็นทางขึ้นชันอะไรแบบนี้ใช่ไหม กว่าจะไปถึงเป้าหมายของเราก็คือหลังแปเนี่ย ก็คือยอดภูกระดึงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ อ่า นั่นคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของเรา ซึ่งความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราในตอนที่ขึ้นภูกระดึงเนี่ย โอ้ มันเหนื่อยมากครับ เหนื่อยแทบจะแบบขาดใจอะไรแบบนี้นะ มันไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็ถือว่าเหนื่อยมากแล้วกันนะ ซึ่งนั่นแหละความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราก็คือการขึ้นไปยอดภูกระดึง มันก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย ความเจ็บ หยาดเหงื่อ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ต้องแลกมา ยิ่งเรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะต้องเสียหยาดเหงื่อและน้ำตามากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าอยากเสียเหงื่อและน้ำตาในสถานที่จริงให้น้อย เราก็ต้องฝึกซ้อมเพื่อที่จะเสียเหงื่อและน้ำตาในสถานที่ซ้อม และจะเสียเหงื่อและน้ำตาในสถานที่จริงน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือฝึกร่างกายของเราครับ เพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เตรียมพร้อมในการขึ้นภูกระดึงเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงเวลาที่มันขึ้นภูกระดึงนะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเล็กน้อยแล้วกันนะครับนะณตอนที่ผมขึ้นภูกระดึงเนี่ยผมก็บอกได้เลยครับว่ามันมีความเหนื่อยความล้านะเพราะว่าผมไม่ใช่สายนี้ผมไม่ใช่สายนักท่องเที่ยวที่แบบขึ้นเขาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ชินกับการที่จะขึ้นดอยขึ้นอะไรแบบนี้แล้วก็ด้วยระยะทางที่โหดร้ายขนาดนี้นะแต่ว่ามันเป็นความฝันน่ะในระหว่างที่ผมกำลังเดินขึ้นภูกระดึงเนี่ยผมมองไปที่เป้าหมายเราก็คือ ภาพภาพของยอดหลังแปครับภาพของยอดภูกระดึงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมมันแบบมันไกลจังเราดูจากป้ายระยะทางเนี่ยโอ้อีกสามกิโลอีกสี่กิโลมันไกลจังเลยอะไรแบบนี้นะเราก็รู้สึกเหนื่อยท้อใจเพราะเรามัวแต่มองภาพเป้าหมาย นะแล้วผมเนี่ยไม่ใช่แค่เดินธรรมดาแต่ผมเดินโดยการแบกกระเป๋ากล้องใบใหญ่ๆแบกแบ็คแพ็คใบใหญ่ๆเลยเพราะว่าข้างในนั้นมีแต่อุปกรณ์กล้องนั้นที่หนักมากๆด้วย นี่คือเรารู้สึกว่ามันเป็นความเหนื่อยล้าของเราที่เราเหนื่อยมากๆครับนะสุดท้ายเนี่ยระหว่างที่ผม คิดอะไรบางอย่างได้ขึ้นมาในช่วงที่เดินแล้ว เรารู้สึกว่าอุ๊ยเป้าหมายมันไกลจังเลยผมก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ครับว่างั้นเราอย่าไปมองที่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เรามีภาพเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ในใจเพื่อให้เกิดแรงจูงใจแต่เวลามองมองให้ใกล้เข้าไว้ ภาพเป้าหมายยิ่งใหญ่เท่าไหร่ สายตายิ่งต้องมองใกล้เท่านั้นเพื่อมองความสำเร็จที่อยู่ใกล้ครับนะผมก็ใช้วิธีที่ว่ามองความสำเร็จที่อยู่ปลายเท้าเนี่ยเดินทีละก้าวเดินทีละก้าวเดินทีละก้าวแล้วแต่ละก้าวของเราเนี่ยมันจะต่อกลายเป็นจิ๊กซอว์ให้กับเราในการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายก็คือไปถึงยอดภูกระดึงเองนั่นก็คือความรู้สึกที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันไม่ท้อใจละรู้สึกว่ามันเกิดแรงจูงใจมากขึ้นเพราะว่ามันมีความสำเร็จที่เห็นเห็นภาพได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรแบบนี้ครับนะก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเออนั่นแหละก็คือสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่แรงจูงใจของเราว่าภาพเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราก็คือเฮ้ยนี่คือความฝันของเรานะในการขึ้นภูกระดึงเราเนี่ยมีจิตวิญญาณของช่างภาพเราอยากขึ้นไปถ่ายภาพด้วยตัวเราเองนะอะไรแบบนี้สุดท้าย นี่แหละครับนะเราก็เลยได้ภาพสวยๆขึ้นมาอย่างที่ภาพที่ทุกคนได้เห็นนี่ก็คือภาพที่ผมได้จากยอดภูกระดึงเนี่ยครับนะก็มันก็สุดท้ายก็ได้เป็นภาพสวยๆมาฝากทุกคนเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเรามองแต่ยอดภูกระดึงอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะเกิดอาการท้อไปก่อนแล้วก็ได้ครับนะอะไรแบบนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบอาจจะแบบไม่อยากเดินต่อแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามองความสำเร็จเพียงแค่ใกล้ๆแต่ภาพเป้าหมายยิ่งใหญ่เข้าไว้ผมมองว่านั่นคือเทคนิคหนึ่งที่ดีที่สุดซึ่งคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกอย่างเลยครับ สุดท้ายผมก็อยากจะฝากข้อคิดอันนี้เอาไว้ให้กับทุกคนแล้วกันครับว่า ยิ่งเป้าหมายเราใหญ่แค่ไหน ราคาที่ต้องแลกมานั้นยิ่งต้องเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีภาพเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นั้นประทับไว้ในใจในส่วนลึกของใจเราให้ชัดเจน เพื่อที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจที่ชัดเจน แต่เวลามองความสำเร็จนั้นให้มองใกล้ๆเพียงแค่ปลายเท้าด้วยการเดินสำเร็จทีละก้าวเท่านั้นก็เพียงพอ แล้วความสำเร็จทีละก้าวนั้นมันจะร้อยเรียงกันต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ให้เราจนกระทั่งทำให้เรานั้นไปถึงความสำเร็จ ที่เป็นเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราเองด้วยตัวเราเองครับ นี่คือในคลิปดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ